อัปเดตผลงานใช่ไหมครับ ก็มีผลงานที่เพิ่งจบไปนะครับชอกเชคู่กันครับ แล้วก็ Midnight Museum อี พี สี่นะครับ
กระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ คือแบบ ก็ก็เป็นเรื่องแรกของผม ผมก็แบบ ตื่นเต้นกับแบบ กระแสที่มาเห็นใน Twitter อะไรอย่างนี้ คน follow Instagram ผมก็ก็ตกใจครับ แต่ก็ขอบคุณมากนะครับ
อย่างตอนนี้ไปไหนมาไหนแฟนๆก็ตามมา support ค่อนข้างเยอะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องขอบคุณก่อนเลยครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็ ดีใจดีใจจริง ๆ ที่แบบวันหนึ่งได้แบบมีอย่างนี้ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้ครับ
เห็นบอกว่ายอด follow ตอนนี้พุ่งเป็นหลักแสนแล้ว
อ่าครับ
เป็นยังไงกันคะ
อ๋อ ก็โอ้โห ตกใจตกใจแล้วก็ตกใจดีใจแล้ว ขอบคุณขอบคุณมากๆที่แบบมีคนติดตามเรามากขึ้นเนาะถ้าสมัยก่อนแบบประมาณปีสองปีที่แล้วผมขอแค่สองพันผมก็ผมก็ดีใจแล้วครับตอนนี้เป็นแสนก็ก็เกินความคาดหมายครับ อย่างเวลาไปไหนเนาะก็เนี่ยอย่างมาเดินพารากอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนแบบเดินมาทักมาขอถ่ายรูปอะครับ ก็ ผมก็ยินดีนะครับ ถ้ามาทักก็ทักได้ครับทักได้ทักได้ มันก็ต้องปรับตัวครับจากที่จากที่เมื่อก่อนเนาะพอมันเป็นตอนนี้ก็ต้องปรับตัว เพราะว่าด้วยการ การทำอะไรมันก็ต้องอาบ คิดแล้วว่าแบบเออโอเค คนอื่นก็รู้จักเราเยอะขึ้นนะอะไรอย่างงี้ต้องแบบวางตัวให้ดีขึ้นครับ โอ้
เหมือนเป็นเป็นดาราหน้าใหม่
ขอบคุณครับทุกคนครับ ดีใจดีใจจริงๆดีใจมากครับ ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้เลยก็แบบเออก็ดีใจ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอ่ะเรายังไม่ได้หมดก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอบไปสองวิชาเนาะมันต้องหาสี่วิชาครับ ก็จะทำไปควบคู่กับเรียนที่โรงเรียนนี่แหละเผื่อเป็นแบบทางสำรองเอาไว้อย่างนี้อะไร ก็อยากเข้าก็มีคอมอาร์ตจุฬาครับ หรือไม่ก็ นวัตกรรมมสว แต่ถ้าคณะที่อยากเป็นจริงๆตั้งแต่แบบนานแล้วอยากเป็นหมอครับ แต่ว่าไปมาน่าจะน่าจะน่าจะได้แค่อยากอะครับ
ทำไมอ่ะทำไมอะลูกมันหนักเกินไปสำหรับเราเหรอคะ
หนักเกินไปเยอะเลยครับ
แต่อย่างช่วงนี้เราอาจจะต้องแบ่งเวลาในเรื่องการทำงานด้วยเรียนด้วยมันหนัก
เอ่มถ้าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่าก็ งานส่วนมากทาง ผู้จัดการก็จะจัดให้เป็นเสาร์อาทิตย์เนาะหรือไม่ก็เป็นตอนเย็นหลังเลิกเรียนก็จะไม่ได้กระทบมากอาจจะมีลาเรียนบ้างในบางครั้งครับ
แต่ก็เรียกว่าจัดสรรปันส่วนได้ไม่
ได้ได้ได้ครับจะสามารถส่วนได้ครับ ทำไมชอบไลฟ์ ไอ จี ตอนดึกๆ ผมเหงาครับเหงาตามที่บอกในไลฟ์ครับผมผมไม่รู้จะคุยกับใครแล้วครับ มันดึกแล้วครับ เพื่อนนอนหมดแล้ว ผมก็อยากจะมีคนคุยด้วยอยากพูดครับ เอ่อ ผมใช้ชีวิต time zone อังกฤษครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากแฟนๆเนี่ยค่ะว่าจะมีผลงานอะไรให้อัปอัปเดตหรือว่าติดตามหรือว่าติดตามเราได้ที่ทางไหนยังไงบ้าง
โอเคครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ Instagram นะครับ Instagram ผมแล้วก็ อาจจะตอนนี้ยังไม่มีผลงานใหม่ๆ ก็ไปดูอันเก่าที่จบไปแล้วได้นะครับ ชอกเชคู่กันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
อ่า
เดี๋ยวให้พี่เขา